ครับร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับวันนี้นำเสนอเวฟ110i ตัวนี้จดทะเบียนปี 57 มาใหม่ครับสวยๆเลย แล้วดูรอบๆยางใหม่หน้าหลังครับ เช็คสภาพพร้อมใช้งานแล้ว สวยๆเลย เดี๋ยวลองสตาร์ทให้ดูครับ ราคาอยู่ที่ 27,500 บาทรวมโอนนะครับ 27,500 บาทรวมโอน รถพร้อมใช้งาน สนใจโทรติดต่อ 0846005813 ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ